ทุกคนค่ะไม่โดนมิจฉาชีพ มีคนติดต่อมาค่ะ เนื่องจากว่าเราตัวใหม่เองอะขายของใช่ไหม ขายหินขายออร์กอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีคนติดต่อมาในกล่องข้อความของร้านค้า แล้วบอกว่ามีคุณพี่จากสปป.ลาวนะคะ อยากได้หินของใหม่เนี่ยไปขายที่โรงแรมของเขานะคะ ใหม่ก็บอกว่าติดต่อตามปกติที่เคยใหม่เคยขายได้ไหม เขาก็บอกว่าป้าคนนี้แกทำไม่เป็น แกทำเป็นแต่ใน Open Chat
เป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์ในโซเชียลค่ะ เมื่อปีใหม่สุมนรัตน์หวานใจสาวหล่อป๋าต๊อบปติญญา ได้ออกมาอัดคลิปเป็นอุทาหรณ์หลังเธอโดนมิจฉาชีพหลอกเงิน เธอขายของออนไลน์ และที่อึ้งไปกว่านั้นค่ะ มีเหยื่อเยอะมากที่โดนแบบเธอ พร้อมแฉกระบวนการที่ทำให้เธอนั้นเชื่อจนสนิทใจค่ะ โดยปีใหม่ได้เล่าให้ฟังว่า วันนี้ใหม่มีเรื่องจะมาแชร์สดๆร้อนๆ ใหม่โดนมิจฉาชีพหลอกเริ่มจากการที่มีคนติดต่อเรามา เพราะว่าเราขายของ ขายหิน ขายออร์กอน มีคนติดต่อมาที่กล่องข้อความของร้านค้า บอกว่ามีคุณพี่จากสปป.ลาว อยากได้หินไปขายที่โรงแรม ก็เลยอยากให้ใหม่ติดต่อป้าคนนี้ไปหน่อย เพราะว่าเขาอยากได้มากเลย อยากได้ของใหม่ไปขายที่โรงแรมของเขามาก เราก็บอกเขาว่าติดต่อตามปกติที่ใหม่เคยขายได้ไหมเขาก็บอกมาว่าป้าคนนี้แกทำอะไรไม่เป็น จะทำเป็นแต่ใน Open Chat ตอนแรกเราก็รู้สึกเอะใจแล้วนะ แต่เราก็แบบทำไมเราไม่ขยัน เราไม่ทำมาหากิน ทำไมเราไม่เอื้อเฟื้อให้ลูกค้าสะดวกสบาย เราก็เลยทำเถอะ มีคนอยากได้ของของเรานะ เราก็เลยตัดสินใจว่าทำก็ได้ แล้วก็มีพี่คนนี้เขาก็ติดต่อกลับมา ส่งห้อง Open Chat มาให้เรา
มีคุณพี่จากสปป.ลาวนะคะ อยากได้หินของใหม่เนี่ยไปขายที่โรงแรมของเขานะคะ ก็เลยอยากให้ใหม่ติดต่อป้าคนนี้ไปหน่อยว่าเออเขาอยากได้มากเลย เขาอยากได้ของของใหม่ไปขายที่โรงแรมมาก ใหม่ก็บอกว่าติดต่อตามปกติที่เคยใหม่เคยขายได้ไหม เขาก็บอกว่าป้าคนนี้แกทำไม่เป็น แกทำเป็นแต่ใน Open Chat เออ ใหม่ก็ตอนแรกก็เอะใจแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่า อืม แต่เราก็รู้สึกว่า เออ ทำไมเราไม่ขยัน เราไม่ทำมาหากินเนาะ ทำไมแบบไม่เอื้อเฟื้อให้ลูกค้าแบบสะดวกสบาย เราก็ควรจะแบบทำเถอะ อ่า ไม่เป็นไรหรอก มีคนอยากได้ของของเรานะ เออ เราก็เลยตัดสินใจว่าทำก็ได้ แล้วพี่คนนี้ค่ะ เขาก็ เอ่อ ติดต่อเรามา แล้วก็ส่งห้อง Open Chat มาให้เรา พอใหม่เข้าไปในห้องใช่ไหมคะ ใหม่ก็ไปตามหาพี่คนนี้แล้วเขาก็ในห้องแชทนั้นอ่ะ มันก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีการรันที่มันแบบดูน่าเชื่อถืออ่ะ มีบางคนขายรองเท้าขายนาฬิกาขายกล้อง แล้วก็มีคนแบบโอนแล้วค่ะ แบบนี้มันดูแบบ traffic ดีมาก เราก็เออเออตามหาคุณป้าคนเนี้ย แล้วก็บอกว่าสนใจหินหรอ อ่ะสุดท้ายเขาก็ได้เราได้ทำการเลือกส่งให้เลือกแล้วก็บอกราคาเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกเขาโอนแล้วนะเขาโอนเข้าไปในห้องของ Open Chat เนี่ยแต่ว่ามันต้องผ่านคนกลาง ถ้าใหม่อยากได้เงินจำนวนนี้ แล้วก็อยากได้ที่อยู่เพื่อทำการจัดส่งใหม่ต้องเข้าไปสมัคร ทำร้านค้าเปิดร้านค้ากับ Open Chat อันนี้ก่อน แล้วเขาก็ให้ใหม่เข้าไปในคุยกับคนคนหนึ่งเขาบอกเป็นคนดูแล นะคะก็มีการสมัครร้านค้า ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรไปแล้วเราก็ก็ส่งไปคุยกับอีกคนนึงคุยกับคนนี้เสร็จเขาบอกว่ามันต้องมีการทำ drop ship มันคือการให้เรารู้ว่าเราอ่ะเป็นร้านค้าที่น่าเชื่อถือ เขาก็เลยเหมือนกับเราให้เราโอนเงินแล้วเขาจะโอนคืนโอนเงินแล้วโอนคืนมันเริ่มต้นจากหนึ่งร้อยกว่าบาท สองร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วใหม่ก็มาเอะใจว่า ฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแต่เขาบอกอีกขั้นตอนนึงจะเสร็จแล้วค่ะแต่ตอนนี้ใหม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นใหม่คนเดียวกับผู้ดูแลมันมีคนอื่นๆที่เป็นแม่ค้าเหมือนใหม่ แซงว่าเป็นแหละ <laughs> อีกสี่คนแล้วเขาก็แบบ เหมือนกับว่าเขาทำแล้วเขาก็เร่งกระบวนการมันจะเร่งรีบมากทำให้เราคิดไม่ทันน่ะแล้วเขาก็จะส่งให้เราอ่านส่งให้เราอ่านอ่านเยอะมากแล้วไอ้พวกนั้นก็ตอบเร็วมากแล้วก็รอเราคนเดียวบีบคั้นให้เราคิดเร็วๆแล้วระบบต้องเร่งต้องรีบต้องทำภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้จำนวนนี้ไม่มีเงินแล้วไหมมันเยอะไปไหมเรามาขอหยุดตอนนี้ได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเอ่อถ้าไม่หยุดคนอื่นๆในกลุ่ม จะไม่ได้เงินที่ฝากไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด
โดยปีใหม่ยังเล่าถึงกลโกงมิจฉาชีพต่อไปว่า ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มกับใหม่ก็แซงทำเป็นแม่ค้า แล้วก็บอกว่าจะคิดสั้นบ้างละบอกผัวซ้อม อีกคนก็บอกว่าเดือดร้อนมากเลย ทำไมใหม่ทำกับเขาแบบนี้ ใหม่ก็ทวงแล้วว่ามันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็กระหน่ำใช้จิตวิทยาเยอะมาก แล้วใหม่เพิ่งเคยเจอ ใหม่ก็รู้สึกบีบคั้นหัวใจ แล้วก็เอ๊ะ มันใช่ไหม จนสุดท้ายใหม่ก็ลองก็ได้ถ้าใหม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนขนาดนี้ เท่าที่ได้ก็ให้ไป แล้วเขาก็หาว่าใหม่เนี่ยกดผิด ระบบล็อก ใหม่ต้องเพิ่มเป็นอีกสองที ระบบล็อกคนอื่นถอนไม่ได้ มันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว แล้วจำนวนเงินแบบมหาศาลมาก และใหม่ก็แบบนี่ฉันโดนแล้วจริงๆใช่ไหม
ใหม่ก็เลยอยากจะมาเตือนทุกคนนะคะ ด้วยการตั้งต้นของเราว่าเราอยากจะขายของ เราอยากจะ ขยัน เปิดเส้นทางอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ด้วยการที่มองโลกในแง่ดีมากเกินไป แล้วก็ตัวใหม่เองไม่ได้เป็นคนเสพข่าวเยอะ ก็เลยแบบไม่ได้ระวังตัวว่าการเปิดร้านเนี่ย อะไรที่ปกติแล้วอะไรที่ไม่ปกติ ก็ใหม่ได้ยินมาว่ามีคนเจอแบบนี้เยอะมากเลย ใหม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอเหมือนใหม่นะคะ เอ่อ ตัวใหม่เองที่เสียไปก็ยอดก็ไม่ได้เยอะมากอะไร แต่ว่าก็มันก็เป็นอะไรที่เราไม่ควรเสีย แต่ว่าในเมื่อมันเกิดไปแล้วนะคะ เราก็ทำใจแล้วก็ไปแจ้งความค่ะ ตอนนี้เขามีฮอตไลน์ด้วยนะ ฮอตไลน์สำหรับคนที่เจอเรื่องแบบนี้ค่ะ แต่ใหม่จำเลขที่ไม่ได้ว่าว่าเขาเป็นเลขอะไร เอ่อ ก็ไปแจ้งความที่สน.นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ดำเนินการต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนกลับมาหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกยาวๆ แล้วก็ทำใจปล่อยวางอโหสิกรรมนะคะ กรรมสิ่งที่เขาทำมันต้องมีผลอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำเราตั้งใจดีนะคะ ใหม่ก็ขอให้เราก้าวต่อไปได้ค่ะ ถือว่าเป็นการล้างจบล้างจบ
และจากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมก็พบว่ามีโซเชียลอีกเยอะเลยนะคะ ที่โดนแบบใหม่และเข้ามาคอมเมนต์ว่าโดนเหมือนกันค่ะ โอนไปหนึ่งร้อยแต่ได้กลับมาหนึ่งร้อยห้าสิบได้กำไรมาห้าสิบบาท หนูออกจากกลุ่มเลยค่ะ เคยโดนเหมือนกันค่ะ โอนเปิดร้านสองร้อยห้าสิบมันโอนคืนมาสามร้อยแล้วเราไม่โอนต่อเพราะเฉลียวใจทัน โดนเหมือนกันค่ะ หมดไป สี่พัน บาท พี่ใหม่กระจายหน่อยเพื่อนโดนเยอะมาก เห็นหลายคนโดนเงียบมากโดนเหมือนกันค่ะ เขาหาว่าเราฉ้อโกง เรารีบไปแจ้งความหมดไปเยอะค่ะ โดนไปเหมือนกันเกือบพัน ตอนนี้หน้าเฟซค่ะ มันจะมีว่ารับซื้อภาพถ่าย นั่นแหละค่ะ ตัวดีเลย